ฝันเห็นด้ายเย็บผ้า เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ระยะนี้เป็นระยะเวลาที่ท่านจะมีความตึงเครียดนะครับ และก็มีความกดดันอย่างมากในสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับ ท่านอาจจะเจอปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ายากเหลือเกินที่จะรับมือกับมันนะครับ ช่วงนี้ต้องใช้ความเข้มแข็งความอดทนนะครับ ต่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่เพื่อฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ให้คลี่คลายลงไปนะครับในเรื่องงานท่านอาจจะเจอปัญหาบางอย่างเข้ามาทำให้ท่านต้องจัดการนะครับ ควรระวังเรื่องเอกสารต่างๆให้มากนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินก็ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ ระวังนะครับในเรื่องของเงินช็อตหรือว่าจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาอย่างกระทันหันนะครับ ควรประหยัดได้รอบคอบในการใช้จ่ายต่างๆไว้ก่อนนะครับในเรื่องของความรักก็ระวังนะครับในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ หรือว่าการมีทิฏฐิมานะต่อกันให้มากนะครับ โดยรวมแล้วนะครับสถานการณ์ในเรื่องของความรักก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ โดยรวมก็ ยังต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะมีคำพูดจากคนรักนะครับ ที่ทำให้ท่านรู้สึกเสียความรู้สึกได้ตรงนี้ก็ต้องอดทนไปก่อน สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่2นะครับ เหตุการณ์นะครับ หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านอาจจะเกิดความรู้สึกอึดอัดใจนะครับ เป็นระยะเวลาที่ท่านอยากใช้ความต้องอดทนกับสิ่งแวดล้อมต่างๆภายนอกนะครับ อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นักนะครับ มีเรื่องให้เบื่อหน่ายต่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้มากนักนะครับ ได้แต่นั่งนิ่งๆรอโอกาสไปก่อนนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยทางที่ดีก็ควรนิ่งๆไปนะครับ อย่าได้ทำอะไรมากมายนะครับ อาจจะมีบางอย่างเข้ามารบกวนใจตัวท่านเองครับ ท่านอาจจะ ถูกกดดันจากคนรอบข้าง หากมีปัญหาอะไรนะครับ ขอให้ทำใจไว้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะอึดอัดอยู่แบบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวต่างๆ ก็คงไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับ แต่ว่าเมื่อถึงเวลานะครับที่ทุกอย่างเปิดออกนะครับ เราก็จะค่อยๆแก้ไขสถานการณ์ไปได้ ในที่สุด ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้ในระยะนี้ขอให้ท่านนะครับระมัดระวังความคิดของท่านให้มากนะครับเพราะว่าตัวท่านเองมีแนวโน้มที่จะจมดิ่งกับปัญหานะครับหรือว่าความเครียดเดิมๆที่ผ่านมานะครับเหมือนกับว่าท่านเองอาจจะเจอปัญหาอะไรมาแล้วก็มัวแต่เก็บมันมาคิดซ้ำไปซ้ำมาทำให้ตัวเองเหมือนกับไม่มีความสุขนะครับระวังนะครับจะเป็นโรคเครียดหรือว่ามีความเก็บกดทางอารมณ์สูงนะครับแล้วก็ส่งผลให้สิ่งต่างๆรอบตัวท่านแย่ลงนะครับเพราะว่าท่านอาจจะนั่งมุ้ยทั้งวันหรือเครียดทั้งวันจนคนอื่นไม่ค่อยอยากที่จะเข้าใกล้ท่านนักนะครับดังนั้นเนี่ย หากท่านนะครับจะระแวงคนอื่นแต่ก็ไม่ควรระแวงมากจนเกินไปนะครับจนทำให้เกิดความไม่สบายใจกับตัวเองได้นะครับรวมไปถึงการคิดในลักษณะที่อิจฉาคนอื่นนะครับว่าเวลาเอาคำว่าเปรียบกับเราเอ๊ะทำไมเราแย่กว่าเขาอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับตัวท่านอาจจะดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าพยายามนะครับไปเปรียบเทียบในเรื่องต่างๆกับคนอื่นมากนัก ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของท่านแต่ก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นโดยรวมแล้วสิ่งต่างๆครับเริ่มเข้าที่เข้าทางของโดยตัวมันเองนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเพราะว่าโดยรวมแล้วมันจะดีขึ้นอย่างช้าๆคนที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวนะครับเรื่องการงานแบบกระทันหันนะครับหากมีงานอยู่แล้วก็มีโอกาสนะครับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนนะครับความรักในคนที่เป็นโสดก็มีโอกาสสูงที่จะพบใครบางคนเข้ามาในชีวิตของท่านแบบปิ๊งกันอย่างรวดเร็วแบบไม่คาดฝันนะครับเรียกว่าเจอปุ๊บก็รู้สึกถูกชะตากันเลยทีเดียวนะครับในคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็ความสัมพันธ์ก็จะเริ่มกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข1หมายเลข4หมายเลข18หมายเลข20ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข1หมายเลข4หมายเลข18หมายเลข20